บันได present สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Artist Channel อาร์เดครับ วันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กับเกม Kamen Rider Japan SNES นะครับ นี่จะเห็นได้ว่ามีตัวหนังสือญี่ปุ่นฮะมีตัวอักษรคันจิด้วยครับผมซึ่งกับผมเนี่ยแปลไม่ออกหรอกนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยไงนี่ดูจากภาพผมก็คือทาจิบานะโทเบ้เนี่ยฮะกำลังจะไปจัดการกับพวกปีศาจนะครับผมนี่ฮะซึ่งปีศาจพวกนี้ฮะมาจากองค์กรช็อกเกอร์ที่ชั่วร้ายนะครับผมที่จะมายึดครองโลกนะฮะ ภาพถัดมาผมก็จะเป็นฮอนโกทาเคชิกับอิจิมจิฮายาโตะ คาเมนไรเดอร์ทั้งสองนั่นแหละฮะที่จะมาช่วยทาจิบานะโทเบ้ในการกำจัดปีศาจร้ายนะครับผมนะฮะ นี่คือทั้งสองคนเนี่ยได้แปลงร่างเข้าต่อสู้แล้วครับผม กลุ่มพวกช็อกเกอร์ต้องหวั่นกลัวแน่นอนพวกเราคือคาเมนไรเดอร์ แต่ก็ต้องเปิดด้วย intro แบบงามๆเลยแล้วกันนะฮะ คาเมนไรเดอร์ก็คือมนุษย์แปลงและผู้ที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ก็คือองค์กรช็อกเกอร์เพื่อความสงบสุขของชาวโลกคาเมนไรเดอร์จึงต้องต่อสู้เพื่อกำจัดองค์กรช็อกเกอร์ลงให้จนได้ มาลุย เล่นคนเดียวนะฮะแต่ขอไปตั้งค่าก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปตั้งค่า life ก่อนเอาประมาณ5เลยแล้วกันระดับความยากก็ normal เลยนะฮะ มาเริ่มเล่นกันเลยครับผมอย่ามัวเสียเวลาเลย นี่คือทาจิบานะโทเบ้ครับผมก็เลยสั่งให้ไรเดอร์ ทั้งสองเนี่ยให้ไปกำจัดกลุ่มปีศาจนะครับผมนะฮะก็คือเตรียมแผนการไว้เลย ตอนที่1ครับผมด่านที่1ครับผมกำเนิดคาเมนไรเดอร์ เราจะเล่นเป็นฮอนโกทาเคชินะครับผมเดี๋ยวขอเล่นต่อยก่อนนี่แน่ตายนี่แน่แล้วขอจัดการอีกตัวก่อนนี่แน่นี่แน่ตายซะ แปลงร่างก่อน ไรเดอร์แปลงร่าง แปลงร่างแล้วเข้ามานี่แน่ตายซะเฮ้ยอย่าเลยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเลยนี่แน่ตายซะ Rider Jump โอเคเฮ้ยตรงนี้มีของซ่อนอยู่เก็บก่อนครับเก็บมาแล้วครับผม ก็คือว่าจะเป็นสัญลักษณ์คาเมนไรเดอร์ครับผมจะเป็นสีแดงครับผมก็คือว่าพลัง life gauge ชีวิตของไรเดอร์เนี่ยจะเต็ม max เลยนะครับผมนี่ก็คือว่าเกมนี้เนี่ยผมเนี่ยเล่นในคอมนะฮะแล้วผมก็ใช้คีย์บอร์ดครับผมในการควบคุมคาเมนไรเดอร์ด้วยนะฮะก็คือว่าปุ่มแปลงร่างเนี่ยผมกดปุ่ม A ครับผม skip ไปอีกด่านเลยครับผมซึ่งปุ่มต่อยที่ผมกดเนี่ยก็คือเป็นปุ่ม S นะครับผมส่วนปุ่ม C ก็คือปุ่มกระโดดแล้วก็ส่วนไอ้ที่เราเดินเนี่ยใช้ลูกศรชี้ครับผมก็คือขึ้นลงซ้ายขวานะครับผมนะฮะเมื่อกี้ผมเตะตัวไอ้โม่งให้ร่วงไปเลย <laughs> ตายซะเถอะไม่โดนเอ้ย Rider Kick ไม่โดนอีกเอ้ยมนุษย์แปลงไอ้ปีศาจแมงมุม ไอ้ตัวนี้ครับผมเป็นศัตรูตัวแรกของคาเมนไรเดอร์เลยนะฮะเดี๋ยวจะจัดการลูกสมุนก่อนมาฮะเข้ามาไอ้แมงมุมเข้ามาดิมานี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายยัง นี่แค่มนุษย์แปลงตัวแรกครับผมนี่ มาสิมาเดี๋ยว Rider Kick เดี๋ยวจัดให้มาดิเข้ามาเข้ามาดินี่แน่นี่แน่นี่แน่แล้วก็จบด้วยไรเดอร์เดี๋ยวหาจังหวะก่อนหาจังหวะก่อนมานี่ Rider Kick อ้าวไม่โดนอีก ไม่โดนอีก Rider Kick ตายเรียบร้อยอีปีศาจแมงมุม เข้ามาเลยไอ้โม่งมาดิไอ้ลูกสมุนกี้กี้ทั้งหลายนี่แน่มาตายตาย ยังคือมันถึกกว่าไอ้ตัวไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวใส่หมวกนะนี่แน่ <laughs> มานี่ไอ้ตัวไอ้โม่งทั้งหลาย ไอ้กิกี้โม่งทั้งหลายเข้ามาดิเข้ามานี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายซะเถอะโอเคไม่เท่าไหร่เลย ไอตัวกิกกี้ใส่หมวกชุดดำเนี่ยแค่ต่อยมันหลายทีมันก็ตายแล้วเนี่ยนี่เนี่ยดูเดี๋ยวดู Rider Kick นะว่ามันแรงแค่ไหนเดี๋ยวให้ดูนะเอ้ยไอตัวชุดแดงมาไอตัวชุดแดงมานี่แน่นี่แน่ตายเลยโอ้โห อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวดูโชว์ Rider Kick Rider Kick นี่แน่ แรงมากอะเนี่ยแรงจริงๆนี่แน่ไม่ต้องเลยตีลังกา <laughs> เสียใจด้วยไม่ต้องตีลังกายังไม่หมดอีกเหรอตายซะเถอะนี่แน่โอ้ย ตัดมาอีกฉากนึงก่อนเดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะเผื่อมีของเอ้ามีของจริงด้วยครับผมทำลายกล่องเอ้ย life เพิ่มขึ้นว่ะก็คือเปลี่ยนจาก4ไปเป็น5เลยครับผม โอ้ย เดี๋ยวเล่นซะแสบเลยนะไอตัวเนี้ยนี่แน่ตายซะเถอะ โอ้โหนี่คือเราโดนแล้วไง โดนตีแล้วอะโดนตี มา นี่แน่นี่แน่ไอตัวโม่งแดงไอตัวโม่งแดงตายซะเถอะ เอ้ยไม่โดนอีกนี่แน่ตายกระโดดไปอีกฉากหนึ่งเลยแล้วจะจัมอ้าวเพลงขึ้นเพลงขึ้นแล้วอ้าวเดี๋ยวถ้าเป็น boss fight นั่นไง boss fight เฮ้ยระเบิดลบนี่แน่โอ้โหอย่างดีที่กระโดด Rider Kick ใส่ลูกสมุนตายเลย <laughs> ตายทีเดียวนี่แน่ตายตายตายเดี๋ยวขอจัดการลูกสมุนเอ้ยระเบิดอันนี้ต้องระวังเลยฮะไอตัวบอสเนี่ยอยู่นี่ไง มันยืนอยู่นี่กำลังปล่อยระเบิดใส่อยู่ มันปล่อยระเบิดใส่เราให้เราเนี่ยโดนไงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอันนี้ต้องระวังเลยตัวนี้เป็นปีศาจกิ้งก่าครับผมเป็นปีศาจที่ตัวใหญ่มากนะถ้าดูในซีรีส์แล้วเนี่ยคือ มันไอเนี่ย มันสามารถเตะหินต่อยหินได้ครับผมก็คือมันสามารถเตะลูกระเบิดได้ครับผมเตะซะเป็นฟุตบอลเลยนะฮะ อันนี้ขอเน้น Rider Kick นี่แน่ตายยังยังยังนี่แน่เอ้ยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวมันจะตายแล้วฮะนิดเดียวมันจะตายแล้วนี่แน่เผด็จศึกเลย Rider Kick ระเบิดไปซะ เรียบร้อยระเบิดตายเหมือนในซีรีส์เป๊ะๆเลยฮะ ครับผมอันนี้คือไรเดอร์ทั้งสองนะครับผมได้เข้ามาคุยกับพวกไอ้นี่เลยหัวหน้าใหญ่ครับผมหัวหน้าใหญ่ขององค์กรช็อกเกอร์เลยนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเล่นแค่ stage 1ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อ stage 2นะครับผมนะฮะก็คือว่าผมเนี่ยจะเล่นเป็น part เป็น part เป็น part เลยแล้วกันนะฮะซึ่งไอ้ปุ่มเผด็จศึกเนี่ยฮะก็คือเราต้องกดปุ่มไอเนี่ยปุ่ม A ครับผมก็คือปุ่มแปลงร่างนั่นแหละ ก็คือว่าปุ่มแปลงร่างกับปุ่ม A เนี่ยก็คือปุ่มเผด็จศึกคือปุ่มเดียวกันนั่นแหละนะฮะแต่ตอนต่อไปนะครับว่าช็อกเกอร์จะส่งปีศาจตัวไหนไปทำลายโลกบ้างนะฮะ stage 1เคลียร์แล้วครับ โปรดติดตามตอนต่อไปกับ Kamen Rider Japan stage ที่ 2 นะครับ
Over.